มาจากนางลงติล่ะนางลงคือหอมนางลงเออแล้ว อืมเบิ่งบาน <coughs> อาสูฝากหยังมาให้นอ ลุ้นจังเลยลุ้นจังเลย
เปิดผ้าออกมากว่าเต่าอีหยัง
ลุ้นจังเลย ลุ้นจังเลยทองคำบ่ ทองคำบ่ ใช่นอมาจังเบิ่งเห็นบ่ เอ้า วาย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว หนึ่งห่อ หนึ่งห่อ สองห่อ สองห่อสามห่อ สามห่อ กุนเชียงสองห่อ ปลาหวานหนึ่งห่อโอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวสิเอากุนเชียงนี่บ่หอยข้อให้เหลนผู้ละอันนี่บ่ ว้าวว้าวว้าวปลาอันนี้ออก บ่บ่เคยกินจักเทื่อปลาอันนี้
โอ้ย สีโพด
น้อเขาใส่สีคัก
แดดแล้วก็ตากซะก่อน
ใส่ โอ้ยสิบ่พันหาจังใดเนาะเบิ่งแหน่
เออซื้อแนวอันเป็นเสียอีชี
อย่าจมนะคุณย่านะมันเข้าคลิปนะ คุณย่าอย่าจมนะ มันเข้าคลิปนะคุณย่านะ
เห็นไหม
ว้าวว้าวคุณ
โอ้ยแดด
ว้าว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  ว้าวว้าวขอบคุณค่ะอาสุหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวยก่อน
ขอบคุณค่ะ
สวย
ใส่หอมเห็ดเบิง ขอบคุณค่ะอาสุหน่อย จ้าใส่มาจางเห็ดเบิงจ้าเบิง จ้าเบิงอุ้ย จ้าอีหยังเนาะเนี่ยจังสะ
แดดอุ้ม